การตลาดยุคปัจจุบันก็จะใช้ KOL Influencer แล้วก็มีอันใหม่มาที่บอสธนัทบอกคืออะไรครับ KOC เคยได้ยินใช่ไหมครับ KOC เดี๋ยวผมให้ดูความหมายก่อนนะครับ โอเค ทีนี้ KOL กับ Influencer ครับ สิ่งที่เขาจะได้รับนะครับ ข้อ 1 เลยคือค่าตัว ข้อ 2 เลยคือค่าคอมมิชชั่น 20-30% ข้อ 3 คุณต้องให้ราคาที่ดีที่สุดกับ KOL หรือ Influencer ถูกไหมครับ จริงๆมี MCN หลายที่ในประเทศไทยนะครับ ที่มี Influencer และ KOL อยู่แล้ว เขาจะได้แบบนี้ สังกัดเราได้แบบนี้ไหม สังกัดเราจะได้เป็นค่าคอมใช่ไหมครับ แล้วก็ราคาที่ถูกลงถูกไหมครับ แต่เรายังเป็น creator เนาะหลักๆเราเป็น creator หรือพูดง่ายๆก็คือเขาต้องการให้คุณลดราคาสินค้าให้ถูกที่สุด เขาจะได้เอาไปขายได้อย่างง่าย มันเป็นการตลาดรูปแบบนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ แล้วผู้ประกอบการ จะเห็นว่าค่าตัวก็แพง ค่าคอมมิชชั่นก็สูง แถมยังต้องลดราคาต่ำที่สุดให้อีก คำถามคือ แล้วแบรนด์จะเหลืออะไรกำไรอยู่ตรงไหนจริงไหมครับ แล้วทำไงดีครับถ้างั้น ทำยังไงดีครับ ตอนนี้ ผลิตมาเหมือนมาผลิตให้อินฟลูเอนเซอร์รวยถูกไหมครับ ทีนี้เจ้าของบทความเขาก็ไปถาม คุณอะไรนะเมื่อกี้หลุยจินเจียนะครับว่า อ้าวแล้วอย่างนี้จะปรับตัวยังไง เจ้าของแบรนด์จะทำยังไงอินฟลูเอนเซอร์จะทำยังไงเขาบอกว่าจริงๆที่จีนเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ที่ไทย ยังใช้อินฟลูได้อยู่นะครับเขาบอกว่า อันนี้ผมขออนุญาตให้ดูความหมายของ KOC ก่อนแล้วกัน ย่อมาจาก Key Opinion Consumer นะครับ หมายถึงคนที่เป็นผู้บริโภคจริงของสินค้าหรือบริการนั้นๆนะครับ โดย KOC จะมีอิทธิพลในการโน้มน้าวจากการแชร์ประสบการณ์ และความคิดเห็นของตัวเองต่อสินค้าหรือบริการอย่างจริงใจ นะครับ เพราะยุคนี้ ดูข้างล่างนะครับ อยากให้ทุกคนจำ3คำนี้ไว้เพื่อเอาไว้ไปคุยกับคนใหม่หรือ PVL ใหม่ในอนาคตของเราที่เป็นผู้ประกอบการนะครับ เพราะยุคนี้คนเริ่มดูออกแล้วว่า KOL คนไหนรับเงินมาจากแบรนด์ไหนเพื่อรีวิวสินค้าตัวไหน เราดูออกไหมครับ เราเป็นสายเดียวกันเราดูออกใช่ไหมว่าอันนี้จ้างมา แต่ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะครับไลฟ์สดใครดังปุ๊บเอามาไลฟ์สดคุณอะไรนะที่มีปัญหากับคุณปูมัทนา พอปุ๊บเอามาไลฟ์สดละ ยุคนี้ยังใช้ได้อยู่คนยังซื้อจาก character ของคนหรืออินฟลูเอนเซอร์อยู่แต่ในอนาคตนะครับคุณ